เดี๋ยวนี้ตั้งแต่มันบินตีคู่กันบินสูงมากเลย
เอาไปแล้ว ไปแน่
เดี๋ยวต้องเอาไอ้ตัวนี้เก็บแล้วมันโดดไม่เลิก แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อจับแป๊บนึงลูกขาพันหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยเก็บ พี่บีฝากจับแป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมรอชุดนี้ลงก่อนผมจะไล่เก็บ
อุ้ยบินทำไมสูงขนาดนั้นล่ะลูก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 
มันเชือกมันหมุนพันกันพี่เดี๋ยวผมไล่แกะแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอชุดนี้ลงก่อน โอ้
เออ
ลดระดับแล้วลดระดับแล้วดิ่งแล้ว
หนีเลยหนีเลย หนีหนีมาฝั่งนี้เลยเหรอลูก
<laughs> หนีเลย
ฝั่งนี้เลย ฉลาด
เอ้าไปไหนตัวหนึ่งแล้ววะแยกกันเมื่อกี้
ดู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  เห็นหน้าเลยอ่ะ
ครับครับพี่มันเจอหักหลบเมื่อกี้ ตามไม่ทัน เก่งมาก มาแป๊ด ใจเย็นลูกมามามา มาเร็วมาเร็วนี่นี่อยู่นี่ลูก เออเก่งมากเออ ผิดคอนเหรอเวล เวลผิดคอนเหรอลูก